จุดกลับใจนะครับ ถ้าใครจะกลับใจก็ต้องกลับตอนนี้นะครับ แต่เราจะไปต่อไป ตอนนี้นะครับเราก็ใกล้ ถึงบนยอดเขากระโจมมาแวะตรงแยกจุดชมวิวเขากระโจมดูป้ายไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะนู่นนู่นนู่นป้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นกันแล้ว เนี่ยก็จะมีวัด อยู่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นทางแยก นะครับ โอ้ มีทั้งออฟโรดแล้วก็ <coughs> วิบากครับโอ้โห นะครับ โอ้โหดู ตอนนี้เราก็จะมา อยู่ตรงหน้าด่านนะครับเราก็จะมีป้ายว่า <coughs> เฉพาะรถ 4x4 เท่านั้นนะขึ้นเขากระโจมแล้วก็กำหนดเวลาเปิดปิดก็คือเปิดตี 4ปิด2 ทุ่มเอ้ย ปิด2 ทุ่มถึงตี 4ก็คือเปิด ตั้งแต่ตี 4จนถึง2 ทุ่มนะ ป่ะ ก็ 4เฉพาะรถ 4x4 เท่านั้นนะ ครับ เส้นทางนี้คือหน้าด่าน ไปเรื่อยๆ ลิงไม่ขึ้นนะตอนนี้ขึ้นไปแล้ว อาจจะด้วยช่วงการเปลี่ยนเกียร์ที่ไม่ทัน ก็เป็นทาง ปูนก็จริงแต่ว่ามีความชันมาก นะครับ นะครับทาง นี้ยังเป็นทางปูนอยู่นะครับ โอ้ แล้วก็มี ไปกันเรื่อยๆ กลับใจนะครับ ถ้าใครจะกลับใจก็ต้องกลับตอนนี้นะครับ แต่เราจะไปต่อ ไป ลมข้างนอกก็เย็นดีอยู่นะ นี่ปิดแอร์ขับได้เลย แต่ว่าปิดแอร์ขับดีกว่า เพื่อที่จะได้เรียกกำลังของเครื่องยนต์ ขับ4แล้วครับ เพราะด้วยทางที่ชันนะครับ จะรีดกำลังรถ ไป ใส่เป็นขับ4ให้ช่วยกันนะ เขาก็จะมีทางพักให้อยู่นะเนี่ย ตรงเนี้ยพักเป็นขั้นเป็นขั้นให้อยู่นะ เนี่ย เราก็จะพักเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นทางพักได้นะครับ <coughs> ก็ถือว่าทำไว้เซฟอยู่นะ ตอนนี้เราก็จะถึงเนินแรกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มี เจ้าพ่อเขาคอด นะครับไหว้เราก็มาไหว้ก่อนนะครับ เพื่อให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ครับ ทีมงานของเรานะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ โอ้นี่ครับ แต่ละคน นี่ครับดู บรรยากาศนะครับ เห็นไหมครับโอ้โหถือว่าสวยนะ สวยมาสวยมากเลยนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูนะครับเส้นทางข้างหน้าเต็มท้องเลยจ้า โอ้กระโปกเลย เดี๋ยว โอ้โห ลุงระวังกระโปกติดนู่นนะหิน พี่โป้งออกขวาเลยครับ ตรงนู้นมันจะไปติดกระโปก ไปเลย ตามรอยล้อเลย
มองเห็นเลยพี่
ใช่ตามรอยล้อถ้าตรงนู้นมันจะไปติดกระโปก
ซ้ายนะพี่
ครับผมไปได้เลย แรปเตอร์นะครับ กับเนินที่หนึ่ง หลังศาล อะไรอ่ะ
เนียง
ฮะ
เนียง
ลูกเนียง
รู้จักว่ากินกับน้ำพริกอร่อย
ครับ โอ้โห
กล้าลงนะแต่กลัวรองเท้าเปียก
เอาสิ ได้ นะ
เรียบๆเลยไม่มีอะไร
เรียบข้างล่างเรียบรถไม่โค้งนะ
ไม่ได้แบบ
น่าจะเป็นทรายอย่างนี้แหละไอ้เป็นดินหินทราย
ไปทางพี่ไปทางนี้ขวาไปไง
ตามลุงนี่ไปนะ
เพราะว่าไอ้ตรงนี้รู้สึกจะลึกมั้ง
ทางซ้ายใช่ไหมเลย
รถพี่อ่ะต่อ snorkel จริงหรือ snorkel ปลอมอ่ะ
snorkel จริงครับ
snorkel จริงนะครับของคุณเบนซ์นะครับ
แต่ไม่รู้รูเยอะหรือเปล่า
ลุงมีเดินหน้าหน่อยพี่ลุงมีเดินหน้าหน่อย
ต้องขวานะ
นี่ลึกกว่านี่นะเห็นปะ
ลึกกว่า ซ้ายไม่ได้ต้องขวา
ไปรถไปรถ
ไปครับเดี๋ยวเราจะลงน้ำกัน ให้คันข้างหน้าขยับไปก่อนไหมพี่พศ
ไปเลยพี่ไปเลยครับ ทีมแบบความพร้อมนะครับ
ทำอะไรผมไม่ได้หรอก น้ำเข้ารถเลยครับ
เข้ารถเหรอพี่
โอ้ยไปหมดแล้วผม ลงทงลงเท้าแต่ยังรอดมาได้ครับ
มีอะไรอยู่ข้างผมหรือเปล่าครับ
เขาบังคับมาที่เนินพันนะครับตอนนี้ นะครับทางก็จะประมาณนี้ ตอนนี้นะครับ ก็แห้งๆนะครับไม่มีฝน นี้เนิน800นะครับ เนิน800ดูเส้นทาง ก็จะประมาณนี้ ข้างหน้าเราขึ้นไปนะครับ มีลานกลางเต็นท์ แล้วก็ จุดชมวิว นะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงฐาน เขากระโจมแล้วนะเนี่ย ฐานตชด137เขากระโจมเนี่ยครับ กับวิทาร่าของเราแล้วก็มีเพื่อนๆออฟโรดของเรา วิทาร่าของเรานี่น้ำเข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ขนาดยก3นิ้วกับยาง30นิ้วนะ ดูครับ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกางเต็นท์เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะว่ากางเต็นท์จะ สนุกสนานชมภาพบรรยากาศนะครับนี่อ่ะชมภาพบรรยากาศกันนะ นี่ครับ สุดแดนตะวันตกนะครับนี่ก็รุ่งเช้าของอีกวันนะครับเราจะกลับ จากเขากระโจมกันแล้วนี่นะครับเส้นทางมีหมอก ครับ มีหมอกด้วยนี่ครับ ดูเส้นทาง ตอนเช้านะ ตอนนี้ก็เวลา8โมง 8โมงยังมีหมอกเลยนะ8โมง22โอเค ไป เรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ใครถ้าจะมาข้างบนก็โอเคนะมีห้องน้ำสะอาดนะครับมีที่อาบน้ำให้ด้วย ก็ถือว่าโอเคเลยมานอนกลางเต็นท์สักคืนก็เยี่ยมเลย นะครับ ดูเส้นทางนี่ขากลับนะครับขาลงนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะกลับกันแล้วแล้วก็ไปที่ จุดน้ำ ที่ต้องลง ขาไปขากลับก็ต้อง ลงน้ำ แล้วก็ขึ้นน้ำ
แชร์กันด้วยนะครับ ลุงมีมาแล้วนะลุงมี
พี่น้องแบกน้ำให้ผมนะ
โอเค
ออกซ้ายหน่อยนะพี่น้องทางขวามันลึก
ตรงไปโน่นเลยพี่เดี๋ยวผมจะวนไปลงรอบ
ตอนนี้น้ำเข้ารถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จ่าไปก่อนเลยผมจะเอาน้ำออกจากรถ ตอนนี้น้ำก็เข้ารถเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ดูครับ โอ้โห สุดยอดครับน้ำขังที่รถเราเป็นที่เรียบร้อยอีกแล้ว เข้าแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงข้างจะถึงข้างล่างแล้วนะครับทางเป็นทางลาดยางแล้วโอเคทริปนี้ก็น่าจะ มีเพียงเท่านี้นะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ